เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเล้งครับ คุณเล้งเล่าว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานมากแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ผมยังเป็นเซลล์น้องใหม่ อย่างที่รู้กันว่าอาชีพเซลล์ต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาเพื่อไปเสนอขายสินค้าให้กับลูกค้าตามเขตพื้นที่ที่บริษัทส่งพวกเราไป สมัยก่อนไม่ได้มีสื่อสังคมออนไลน์เหมือนทุกวันนี้ เพราะงั้นพวกเราที่เป็นเซลล์ก็ต้องไปตามหาและตามติดลูกค้าเอง สมัยก่อนพวกเซลล์อย่างผมจะไปกันเป็นทีม ทีมของผมจะเป็นทีมที่ค่อนข้างแปลก เพราะสมาชิกเป็นเศษเหลือ คือปกติเขาจะไปกันเป็นเลขคู่ สี่คน หกคน เพื่อที่เวลาเข้าพักตามโรงแรมจะได้ลงตัว แต่ทีมของผมมีสมาชิกเป็นเลขคี่ คือมีกันห้าคนครับ แถมหนึ่งในสมาชิกของทีมยังเป็นผู้หญิงซะด้วย ก็เลยค่อนข้างมีปัญหาเวลาเข้าพักที่โรงแรมหรือตามที่พักต่างๆ พวกผมก็แก้ปัญหาด้วยการเปิดห้องแค่สองห้องแล้วขอที่นอนเสริม ซึ่งที่พักบางที่ก็คิดค่าที่นอนเสริม บางที่ก็ไม่คิด เวลาแบ่งห้องผู้ชายทั้งสี่คนจะนอนด้วยกัน ให้น้องกวางที่เป็นผู้หญิงนอนคนเดียว แต่ปัญหาไม่ได้มีแค่นั้น เพราะน้องกวางดันเป็นคนกลัวผี แถมยังกลัวมากซะด้วย ทำให้เวลาที่เราเข้าพักที่ไหนก็ตาม พวกผมซึ่งเป็นผู้ชายก็ต้องทำการสำรวจภายในห้องก่อนว่า มันมีอะไรที่ผิดปกติหรือเปล่า คำว่าผิดปกติในที่นี้หมายถึง มียันติดภายในห้อง มีกลิ่นอับกลิ่นเหม็น มีคราบอะไรที่ดูแปลกประหลาด อะไรทำนองนั้น คือถ้าไม่มีอะไรอย่างที่ผมยกตัวอย่างมาก็ถือว่าปกติ เข้าพักได้สบายใจหายห่วง แต่ถ้ามีพวกผมสี่คนก็จะต้องเข้าพักในห้องที่มีปัญหาแทน ถ้าเกิดว่าขอเปลี่ยนจากทางโรงแรมไม่ได้ ทีนี้เรื่องน่ากลัวมันก็มักจะเกิดขึ้นเวลาที่พวกผมได้ไปพักห้องที่มันผิดปกตินั่นแหละ แต่ก็อย่างว่า บางครั้งการเข้าพักตามที่ต่างๆมันก็เหมือนเป็นการเสี่ยงดวงอย่างหนึ่ง ถ้าโชคดีก็ไม่มีอะไร พักผ่อนนอนหลับได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าโชคร้ายก็อาจจะมีของแถมติดมาด้วย ผมจำได้ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งทีมของผมได้เดินทางไปที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน พวกเราได้ไปพักกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตตัวเมืองนั่นแหละ ลักษณะเป็นโรงแรมเก่าเก่าจริงๆเพราะอาคารเป็นอาคารไม้สามชั้น ชั้นล่างเป็นร้านขายของชำร้านอาหารและก็มีร้านประเภทอื่นๆอีก แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่ามีร้านอะไรบ้างเพราะว่ามันนานมากแล้ว ส่วนชั้นสองและชั้นสามเปิดเป็นห้องพัก สมัยก่อนบริษัทที่ผมทำงานอยู่ไม่มีการไปดีลกับโรงแรมนะ พวกเราสามารถเลือกพักที่ไหนก็ได้ แต่ต้องอยู่ในงบที่ทางบริษัทกำหนดให้ ทางบริษัทก็จ่ายเงินสดให้พวกเรามาเลย แล้วให้ไปบริหารจัดการกันเอง ซึ่งถ้าเลือกพักที่ราคาถูกหน่อยก็พอจะมีเงินเหลือค่าน้ำค่าชากาแฟ ทีมของผมไม่ได้เรื่องมากกับเรื่องที่พักอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะมีผู้หญิงด้วยก็ตาม เราสามารถพักที่ไหนก็ได้สภาพไหนก็ได้ แต่ก็ต้องปลอดภัยในระดับหนึ่งเพราะพวกเราก็ไม่ลืมว่ามีผู้หญิงมาด้วย เพราะงั้นการเลือกเข้าพักในโรงแรมสภาพเก่าเนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสำหรับทีมเรา ลักษณะภายนอกของโรงแรมดูเก่าก็จริง แต่พอเข้าไปข้างในมันคนละเรื่องกันเลย เพราะภายในสะอาดมาก บ่งบอกได้ว่าโรงแรมแห่งนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พวกผมก็ทำเหมือนทุกๆครั้ง คือเข้าไปเปิดห้องพักสองห้องและขอที่นอนเสริม พนักงานแจ้งว่าไม่มีที่นอนเสริมให้แต่เราสามารถเข้าพักกันสามคนได้ พวกผมก็โอเค โล่งใจที่ไม่ต้องไปหาที่พักที่อื่น ถึงแม้ว่าน้องกวางจะเป็นคนที่กลัวผีมากแต่ก็ไม่เคยงองแงเวลาที่พวกผมพาไปพักในโรงแรมที่สภาพเก่าหรือทรุดโทรม แต่ครั้งนี้น้องกวางเดินมาดึงชายเสื้อของผมและพูดว่า พี่เล้ง หนูว่าที่นี่มันแปลกๆยังไงไม่รู้ ผมก็พูดติดตลกไปว่าแปลกดิ ขนาดอาม่ายังนั่งงีบหลับอยู่ข้างบันไดเลย น้องกวางทำหน้าเลิกลักและถามผมกลับมาว่า อาม่าที่ไหน ผมก็ชี้มือไปที่หญิงแก่ผมขาวทั้งหัวที่กำลังนั่งหลับพิงราวบันไดทางขึ้นอยู่ น้องกวางกำชายเสื้อของผมไว้แน่นพร้อมทั้งทำหน้าตาตื่นกลัวและพูดว่า พี่อย่าล้อเล่นแบบนี้หนูไม่ชอบหนูกลัว จังหวะนั้นก็มีคนกำลังเดินขึ้นบันไดพอดีผมเลยเห็นว่าคนนั้นเดินทะลุผ่านตัวคุณยายไป แล้วคุณยายก็ลืมตาขึ้น สายตาของคุณยายจ้องเขม็งมาที่ผม จากนั้นร่างของคุณยายก็ค่อยๆเลือนหายไป ผมนี่ยืนช็อกอยู่ครู่หนึ่ง จนเพื่อนของผมมาสะกิดที่ไหล่ชวนขึ้นห้อง ผมถึงได้รู้สึกตัว ผมรีบหันไปมองหน้าน้องกวาง แต่น้องกวางก้มหน้าก้มตาเดินไปไม่มองมาที่ผม เหมือนว่าน้องจะโกรธเรื่องที่ผมพูดเมื่อกี้ ผมตัดสินใจจะไม่บอกน้องกวางว่าผมเจอคุณยายผมขาวจริงๆเพราะกลัวว่าน้องจะกลัวมากไปกว่าเดิม พอขึ้นไปที่ชั้นสามก็ถึงห้องพักของพวกเรา เท่าที่ผมจำได้บนชั้นสามน่าจะมีห้องพักอยู่ประมาณเกือบสิบห้องเห็นจะได้ ห้องที่พวกผมจองเข้าพักอยู่ติดกัน ห้องหนึ่งอยู่ตรงกับบันไดทางขึ้นพอดี ส่วนอีกห้องหนึ่งอยู่เยื้องบันไดมานิดหน่อย ตามธรรมเนียมปฏิบัติของพวกเราจะให้น้องกวางเลือกก่อนว่าอยากนอนห้องไหน น้องกวางก็เลือกห้องที่อยู่เยื้องบันได ผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งก็ทำหน้าที่เข้าไปสำรวจห้อง ส่วนเพื่อนของผมที่เหลืออีกคนหนึ่งก็เข้าห้องที่พวกผมจะพักเพื่อไปสำรวจความเรียบร้อยเช่นกัน ปรากฏว่าในห้องที่น้องกวางจะพักดันมียันท้าวเวสสุวรรณติดอยู่ที่หน้าต่าง นั่นจึงทำให้น้องกวางเปลี่ยนใจมาพักอีกห้องหนึ่งแทน ครั้งนั้นพวกผมไม่กล้าขอเปลี่ยนห้องเพราะเขาอุตส่าห์ให้เราพักเกินจำนวนที่กำหนดได้ก็เลยเกรงใจไม่อยากเรื่องมาก ซึ่งพอเรื่องห้องพักลงตัวแล้วเราก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน สักประมาณทุ่มหนึ่งเพื่อนของผมก็ชวนออกไปหาอะไรกิน ตอนนั้นผมไม่หิวแล้วก็รู้สึกเหนื่อยอยากนอนพักผ่อนมากกว่าก็เลยไม่ไปด้วย เพื่อนของผมก็เลยออกไปกันสองคน ผมก็ไปอาบน้ำเพื่อจะได้เข้านอน ตอนที่ผมกำลังอาบน้ำอยู่ ผมได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าห้อง ก็เข้าใจว่าเพื่อนน่าจะลืมของผมก็ออกมาเปิดประตูให้ แต่คนที่ยืนอยู่หน้าห้องคือคุณยายผมขาวที่ผมเห็นนั่งอยู่บันไดตอนที่ผมมา ผมตกใจมากเพราะผมรู้ว่าแกไม่ใช่คนแน่ๆด้วยสัญชาตญาณผมก็เลยรีบปิดประตู ตอนนั้นผมทำอะไรไม่ถูก ยืนตัวสั่นอยู่หน้าห้อง แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นอีก แต่ผมไม่เปิดประตูให้แล้ว ผมเดินไปนั่งที่เตียงนอนเพื่อตั้งสติ จนเสียงเคาะประตูเงียบหายไป ผมถึงกลับเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำอีกครั้ง พออาบน้ำเสร็จผมก็เข้านอน แต่มันนอนไม่หลับหรอก ตอนนั้นผมได้แต่ภาวนาให้เพื่อนกลับเข้าห้องมาโดยเร็ว ซึ่งไม่นานนักเพื่อนของผมก็กลับเข้ามา และถือถุงน้ำเต้าหู้มาฝากด้วย ตอนที่ส่งถุงน้ำเต้าหู้ให้ผมเพื่อนของผมพูดว่า ถ้าไม่กินจะเอาไปให้คุณยายที่แกนั่งอยู่ข้างล่าง คำว่าคุณยายนี่แหละที่ทำเอาผมขนลุกขึ้นมาทันที ประมาณสามทุ่มครึ่งพวกผมก็ปิดไฟนอน ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเสียงเคาะประตูหน้าห้องก็ดังขึ้น เพื่อนของผมทำท่าจะลุกขึ้นเดินไปเปิดประตู ผมก็เลยร้องขึ้นว่า เฮ้ยอย่าเปิดนะ เพื่อนหันกลับมามองผมด้วยสีหน้าท่าทางที่เต็มไปด้วยคำถาม ผมก็แก้เก้อไปว่าเผื่อเป็นมิจฉาชีพจะอันตราย จังหวะที่ผมยื้อยุดกันอยู่นั้น คนข้างนอกก็ส่งเสียงมาว่า เปิดประตูให้หน่อย ผมจำได้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงของน้องกวาง เพื่อนของผมก็เลยรีบเดินไปเปิดประตู น้องกวางวิ่งพรวดเข้ามาในห้อง ตัวสั่นงกเหมือนหนีอะไรมา พวกผมรีบเข้าไปถามน้องกวางว่าเกิดอะไรขึ้น น้องกวางก็เลยว่ามีผู้หญิงแก่ผมขาวคนหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ จู่ๆก็เข้ามาอยู่ในห้องของน้องกวาง ผมก็เลยพูดขึ้นว่า ผู้หญิงแก่ผมขาว ตัวผอมๆ ใส่ชุดเหมือนคนจีนใช่ไหม ทุกคนหันมามองที่ผมเป็นตาเดียว แล้วน้องกวางก็พยักหน้า ผมก็เลยต้องเล่าเรื่องที่ผมเจอมาให้ทุกคนฟัง พวกเราสรุปกันว่าโรงแรมนี้น่าจะมีผี แต่ตอนนี้มันดึกแล้ว ถ้าจะเปลี่ยนที่พักก็คงไม่ทัน ก็เลยตัดสินใจนอนรวมกันในห้องเดียวเลย ในเมื่อห้องไหนก็เจอผี ก็เลยพากันเก็บของไปนอนที่ห้องของน้องกวาง จะได้ไม่ต้องไปไปมามา น้องกวางนอนบนเตียง ส่วนพวกผมทั้งสี่คนนอนที่พื้น หลังจากจัดแจงที่นอนเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ล้มตัวลงนอน ด้วยความที่มันเหนื่อยล้ามาทั้งวันแล้ว พอหัวถึงหมอนผมก็หลับทันที ผมต้องบอกก่อนว่าห้องพักโรงแรมแห่งนี้ไม่ใช่ห้องแอร์ ดังนั้นหน้าต่างก็จะถูกเปิดเอาไว้เพื่อให้ลมโกรก และบริเวณเตียงก็จะมีมุ้งสี่หูกางครอบเตียงสำหรับกันยุง พอผมนอนได้สักพักหนึ่งก็รู้สึกตัวตื่นเพราะยุงกัด เนื่องจากว่าพวกผมนอนพื้นไม่มีมุ้ง ผมโดนยุงรุมกัดจนรู้สึกหงุดหงิดต้องลุกขึ้นมานั่ง แต่เพื่อนๆของผมกลับนอนนิ่งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมก็นึกโมโหในใจว่าทำไมยุงมันมารุมกัดผมแค่คนเดียว พอจะล้มตัวลงนอน ผมก็เห็นเงาของคนนั่งอยู่บนเตียง ตอนนั้นเข้าใจว่าตัวเองทำให้น้องกวางตื่น ก็เลยบอกน้องไปว่านอนเถอะ ไม่มีอะไรหรอก พี่แค่โดนยุงกัด แต่น้องกวางก็ยังคงนั่งอยู่อย่างนั้น ผมคิดว่าน้องอาจจะมีปัญหาอะไรก็เลยเปิดมุ้งเข้าไป ปรากฏว่า คนที่นั่งอยู่บนเตียงไม่ใช่น้องกวาง แต่เป็นผู้หญิงแก่ผมขาวทั้งหัว กำลังนั่งยองๆอยู่บนเตียง สายตาแข็งกร้าว ดุดัน จ้องเขม็งมาที่ผม ผมผงะถอยหลังออกมาแล้วรีบปิดมุ้ง ผมหันไปหาเพื่อนๆที่นอนอยู่บนพื้น กะว่าจะปลุกให้เพื่อนตื่น แต่พอผมหันไป มันไม่มีใครนอนอยู่แม้แต่คนเดียว ผมตกใจมาก เพราะเมื่อกี้เพื่อนๆของผมยังนอนอยู่ตรงนี้ แล้วถ้าหากลุกเดินออกไป ผมจะต้องได้ยินเสียงบ้างล่ะ จังหวะนั้นเสียงลมพัดหวีดหวิวก็ดังขึ้น ลมพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่างอย่างแรงจนผ้าม่านปลิวเปิดขึ้น ตอนนั้นผมต้องยอมรับว่ามันคิดดีไม่ได้เลยจริงๆผมค่อยๆถอยหลังออกมา สายตาก็จับจ้องไปที่หน้าต่าง จังหวะที่ผ้าม่านเปิดขึ้น ผมเห็นมีคนอยู่ที่นอกหน้าต่างทุกช่องทั้งหญิงและชาย แต่คนที่ไหนจะมายืนโผล่ที่หน้าต่างชั้นสามได้ ทั้งที่ข้างนอกไม่ได้มีระเบียง ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วก็เลยพนมมือสวดมนต์ สวดแบบผิดๆถูกๆเสียงคนข้างนอกหน้าต่างก็พูดพร้อมกันว่า ขอนอนด้วย ผมลุกขึ้นกะว่าจะวิ่งหนีออกมาจากห้องแต่มีมือเหี่ยวๆหยาบกร้านจับที่แขนของผมเอาไว้ ผมร้องตะโกนขอความช่วยเหลือเสียงดังลั่น และผมหันไปมองเจ้าของมือนั้น ก็เห็นเป็นหญิงชราผมขาวคนเดิมที่ผมเคยเห็นกำลังยืนดึงแขนผมอยู่ในระยะประชิด จู่ๆร่างของหญิงชราก็เปลี่ยนเป็นโครงกระดูกสีขาว บริเวณหัวกะโหลกตากลวงโบ ผมสังเกตว่าปากของโครงกระดูกขยับอ้าหุบอ้าหุบอยู่อย่างนั้น เหมือนต้องการจะพูดหรือบอกอะไร ผมสะบัดแขนอย่างสุดกำลังเพื่อให้มือที่จับแขนของผมนั้นหลุดออก แล้วผมก็วิ่งหนีหน้าตาตื่นออกมา บนชั้นสามมืดสนิทและเงียบสงัดราวกับว่าทั้งชั้นมีผมอยู่แค่คนเดียว ผมรีบวิ่งลงบันไดมายังชั้นสอง เสียงฝีเท้าที่วิ่งตามผมมาไม่ขาดสาย พอผมมาถึงชั้นสองเสียงนั้นก็เงียบหายไป ผมรีบวิ่งต่อลงมาที่ชั้นหนึ่ง พอมาถึงชั้นหนึ่งผมเห็นทีมงานของผมนั่งหน้าตาตื่นอยู่ที่โซฟาไม้สำหรับรับแขก ผมตรงปรี่เข้าไปหาทุกคนเพื่อต่อว่าที่ทิ้งผมไว้เพียงคนเดียว น้องกวางพยายามอธิบายว่า น้องกวางซึ่งลงมาก่อนหน้าผม เธอได้พยายามปลุกผมแล้ว แต่ปลุกยังไงผมก็ไม่ตื่น พอมานั่งคุยกันถึงรู้ว่าทุกคนต่างก็ถูกผีผู้หญิงแก่ผมขาวหลอกกันทุกคน พนักงานกะกลางคืนไม่ได้เดินเข้ามาถามพวกผมเลยว่าเกิดอะไรขึ้นมีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติ พวกผมเองก็ไม่กล้าเข้าไปถามพนักงานเหมือนกัน แต่แล้วผมก็ได้คำตอบในสิ่งที่พวกผมเจอ ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าด้านหลังเคาน์เตอร์ที่พนักงานนั่งอยู่มีตู้โชว์ขนาดใหญ่ ชั้นบนสุดของตู้โชว์มีภาพขนาดประมาณเท่ากระดาษ เอ สี่ เป็นรูปคนแก่สองคนอยู่ในกรอบไม้สีโอ๊กวางอยู่ ด้านหน้านั้นมีกระถางธูปตั้งเอาไว้ด้วย ภาพคนแก่ผู้ชายลักษณะหน้าตาเหมือนคนจีน ส่วนผู้หญิงก็คือคนเดียวกับหญิงแก่ผมขาวที่ผมเห็น ผมสะกิดให้เพื่อนดูรูปนั้น ทุกคนก็ต่างขนลุกกันทั่วหน้า ซึ่งผมยังไม่ได้คำตอบว่าเขาเป็นใคร แต่ที่แน่ๆวิญญาณของเขาก็ยังคงวนเวียนอยู่ที่โรงแรมแห่งนั้น และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ